สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด ก
วันนี้มาพบกับคุณครูจ๋าแล้วก็คุณครู
ๆ คุณครูพรค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยตามรอยพ่อค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณครูพร
วันนี้เราจะเรียนเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะเด็กๆ หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีวิดีทัศน์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้ามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูกับคุณครูหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิดีทัศน์นะคะเด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆตั้งใจดูและตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะหลังจากที่วิดีทัศน์จบไปแล้ว คุณครูพรและคุณครูจ๋ามีคำถามจะมาถามเด็กๆด้วย ดังนั้นเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับมรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่เก้า ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมะ ตามฉันมาเลย
แจ๊กแจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย แจ๊ก อ๋อ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล แจ๊กแจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง แจ๊กแจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุอืม น้ำเน่า
น้ำเน่า
ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ โอ ทู ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำโดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุนใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว น้ำเสีย เพราะไม่มีออกซิเจน เปลี่ยนเป็นน้ำดี เพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอ่ะ มาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าแน่ๆ การสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่สองโปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา แต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย หกสิบปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนมเพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของมรดกของแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้พวกเรา สามารถไปติดตามกันได้เลย ไว้โอกาสหน้า ฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ วิดีทัศน์ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆชม สนุกกันไหมคะ และเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ว่าในวิดีทัศน์ได้กล่าวถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมดกี่โครงการ เราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ โครงการแรกนะคะ คือโครงการแก้มลิงค่ะ โครงการนี้ช่วยป้องกันปัญหาน้ำท่วมค่ะเด็กๆ
โครงการที่สอง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ
โครงการนี้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียค่ะ และโครงการที่สาม โครงการฝนหลวง โครงการนี้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะเด็กๆ
โครงการที่สี่นะคะ โครงการหลวงดอยคำค่ะ แล้วก็โครงการที่ห้านะคะ โครงการโคนมไทยเดนมาร์กค่ะ ทั้งสองโครงการนี้นะคะ ช่วยให้ประชาชนมีอาชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนค่ะ
นอกเหนือจาก ห้า โครงการในวิดีทัศน์ที่เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ ยังมีอีกมากมายหลายโครงการเลยค่ะ ที่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ลองชวนคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย ไปสืบค้นดูนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพอและคุณครูจ๋าในวันนี้ ก็จบลงไปแล้ว พบกันใหม่กิจกรรมถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ